ก็คือตอนแรกอะเราก็กะจะรอสำหรับ Bubble Gum Simulator ภาค สอง แต่เราก็คิดในใจว่าเนี่ยอีกนานกว่า Bubble Gum Simulator ภาค สอง จะออกมา แล้วก็เลยกะจะเล่น Bubble Gum Simulator ภาค หนึ่ง ก่อน แต่แล้วเราก็เจอเกมนี้ชื่อว่า Bubble Gum Remix แล้วก็เลยอยากรู้นะทุกคนว่ามันมีอะไรอยู่ในเกมนี้ งั้นเรามาเข้ากันเลย โอเค ซึ่งอย่าเพิ่งกดนะ อย่าเพิ่งกดนะเราก็จะอ๋อมินดี้ก็คือถ้าเธอไม่รู้ก็คืออย่าอย่าอย่ากดอย่ากดอีกอย่ากดอีก
กดอะไร
ก็คือถ้าเธอไม่รู้ก็คือมันมีเกมหนึ่งที่ชื่อว่า Bubble Gum Simulator ช่วง สองพันสิบแปด Bubble Gum Simulator คนก็เล่นเยอะเข้าใจมินดี้แต่วันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Bubble Gum Remix ซึ่งก็เหมือน Bubble Gum Simulator แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่แบบอัปเดตอยู่อะเข้าใจมินดี้โกโจ ซึ่งก็เออเกมนี้ก็เป็น Bubble Gum Simulator แต่แบบ
สีแด งนี่สตา
เออเยอะมันซึ่งเกมนี้ก็เป็น Bubble Gum Simulator แต่แบบอัปเดตบ่อยอยู่ โอเค งั้นเราก็จะแข่งกันนะว่า ใครนั้นจะโปรกว่ากัน
ไป
สาม สอง หนึ่ง เริ่ม โอเค เราจะเริ่มได้กดแล้วก็ เอ่อ ในเกมนี้สามารถ อ้าวทำไมเก็บเหรียญไม่ได้
อันนี้ก็เหมือน Bubble Gum Simulator เลย
อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ใน Bubble Gum Simulator มันสามารถ
เราเอาเงินมาจากไหน
ก็ขาย Bubble Gum เนี่ย อ๋อ ยิ่ง Bubble Gum ใหญ่ยิ่งกระโดดสูงนะ ก็คือปกติใน Bubble Gum Simulator มันจะมีเหรียญที่สามารถเก็บได้ แต่ในเกมนี้มันเก็บเหรียญไม่ได้ เข้าใจไหมเด้ ปกติมันจะมีเหรียญที่สามารถเก็บได้รอบๆข้างอะแต่ว่าในเกมนี้มันไม่มีเหรียญที่อยู่ตามพื้นนะมินเด้เข้าใจ โอเค คราวนี้เราก็ขายก็เอาเหรียญ
โอ้
มาสุ่ม
แพงจังเลย
โอเค ซึ่ง
อ๋อ เราต้องซื้อ
เราได้เงินมา
ตัวอะไรอะนะกลัวเมื่อกี้แบบดึง
ศูนย์บาทเหรอ
อะไรศูนย์บาท
ไข่อันแรกศูนย์บาทอะ
จริงเหรอ ไม่ดู นี่ เออยี่สิบห้าบาท
ตอนแรกมันเขียนว่ายี่สิบห้าบาท
ศูนย์บาทจริงด้วยวะ
เรากำลังสุ่ม
ศูนย์บาทเหรอ
ตอนนี้เรากด E รัวๆ
โอ้ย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  น่ากลัว กดออเลย
โอเคเรากด T auto hash อ๋อหรือว่าต้องซื้อยี่สิบห้าบาทถึงจะปลดล็อกไข่ โอเคดูดิดูสิโอเคเราได้
อันนี้คือเกมใน สองพันสิบแปดเหรอ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่ Bubble Gum Simulator แต่ Bubble Gum Remix ก็คือ fan made อะ
ฮะฟันเมแล้วมาเล่นทำไม
ก็เราอยากรู้ว่ามันเป็น โอเค สิบสอง
ซื้ออะไรบ้างดูดิ น่าวใครจะซื้อ โอ้แพงจังเลย เกิมดูดิเกิม แพงมาก แพงจริง
โอเค เอ้ย ตอนนี้เรากดเราได้เยอะแล้วเดตอนนี้เรากด เราใช้สัตว์อย่างที่เราได้มา อ๋อนี่มันไม่มี auto equip นะเธอต้องเออ โอเค เฮ้ย เราจะไปด่านต่อไปแล้วนะได้ดู เอ่อ ดู bubble gum ของเราดิ เรากระโดดขึ้นแทมโปลีนแล้วนะดิบ๊ายบาย
ไหน เขาทำไมเธอมีแบบว่ากำขนาดนั้นนะกดยังไงอะ กดแบบ
กดธรรมดา
ทำไม
ก็เรามีสัตว์เลี้ยงที่ดีกว่าเธอ
จริงเหรอ
เออ
ไหนอะ
เดี๋ยวนะ
ไหนเธอได้
อ๋อ อ๋อ มินดี้
เธอได้ยังไงอะ
ใน Bubble Gum Simulator ธรรมดา มันต้อง เอ่อ ใน Bubble Gum Simulator ธรรมดาต้องกระโดดบนก้อนเมฆถึงจะไปด่านต่อไป แต่ในเกมนี้สามารถไปด่านต่อไปได้เลยอ่ะมินดี้ แล้วเดี๋ยวเราในเกมนี้สามารถไปด่านต่อไปได้เลยอ่ะโดยการใช้ประตูมิติอ่ะ
อืม ฉันจะใช้
มาด่านต่อไปแล้วมินดี้ ปกติ เอ่อ ปกติต้องกระโดดถึงจะไปแต่ละด่านได้มินดี้ แต่ในเกมนี้สามารถวาร์ปมาเลย โอเคเรากลับไปที่ด่านแรกดีกว่า เดี๋ยวเราปลดล็อกเออ เราไม่ชอบ bubble gum พิซซ่าของเรา เราจะปลดล็อกไข่อันต่อไป ทำไมเราสุ่มไม่ได้อะ
เงินไม่พอ
ไม่ไม่ได้อันนี้มันบั๊ก มันไม่ทำงานเลย บั๊ก เพราะเราสุ่ม เดี๋ยวนะทำไมเราสุ่มอันนี้ไม่ได้แต่เราสุ่มอันนี้ได้ What the hell
เออทำไมเราซื้ออันนี้ซื้ออันนี้ได้อะ
ทำไมเพชร
อ๋อเพชรเรา มีเพชรเราได้เสียกับอีนี่
แต่แบบทำไมเราสุ่มอันนี้ไม่ได้อะขนาดเรามี
เราอยากสู้เงินเราไม่พอ
อ๋อเขียวสามพัน
ดู ดูเนี่ยเรา กดไม่ได้อ่ะ
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
อ่านี่มันเกมรีบออ